61 นะครับ You want your friend to receive your urgent letter as soon as possible นะครับ คุณต้องการให้เพื่อนของคุณนะครับ receive ก็คือได้รับนะครับ ได้รับ urgent letter ก็คือจดหมายด่วนนะครับ จดหมายนะครับ จดหมายด่วน as soon as possible นะครับ ก็คือลักษณะของการที่มันเร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ เท่าที่เป็นไปได้ You are not sure คุณไม่มั่นใจนะครับ not sure about the price นะครับ ไม่มั่นใจในราคาว่ามันราคาเท่าไหร่ So you ask the clerk คุณก็เลยถาม clerk ก็คือเสมียนนะครับ เสมียน ถามเสมียนครับ at the post office ถามเกี่ยวกับราคาครับ วิธีการตรงนี้ก็คือถามราคานั่นเองข้อ 61 ในข้อ 11 ข้อ A ครับ How much does it cost to send it express นะครับนะ how much เป็นการถามราคาครับ ว่าราคาเท่าไหร่ does it cost to send it express ซึ่ง express ตัวนี้ก็ไปตรงกับคำว่า urgent นั่นเองนะครับ ก็คือที่มันด่วนนั่นเองนะครับ ที่มันด่วนว่าราคาเท่าไหร่ ข้อ A ก็น่าจะถูกต้องนะครับ ดูข้อ B ก่อน Do I have to put a return address on the envelope นะครับ ผมต้อง put a return address ก็คือ put ใส่ที่อยู่นะครับ ในการที่มัน return ก็คือลักษณะของการส่งคืนนะครับ ส่งคืน on the envelope ก็คือที่หีบห่อหรือเปล่านะครับ ที่ซองของมันหรือเปล่านะครับ ที่ซองของมัน เวลาไม่มีผู้รับต้องใส่ชื่อตรงนี้หรือเปล่านะครับ ก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับการถามราคา ข้อ C ครับ Are you sure that my friend will receive it? คุณมั่นใจไหมว่าเพื่อนฉันจะได้รับมัน อันนี้ไม่น่าจะมาถามเกี่ยวกับที่ post office ครับ เพราะว่าเขาส่งไปก็ลักษณะของการตามการส่งนะครับ ถ้าไม่ได้รับก็ช่วยไม่ได้นะครับ ข้อ D ครับ When can you take it to me? นะครับ คุณจะนะครับ take it to me to him นะครับ to him คุณจะเอาไปให้เขาเมื่อไหร่นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับไม่ข้อที่ถูกควรจะเป็น How much does it cost to send it express? ถามเกี่ยวกับราคานะครับ ว่ามันราคากี่ตังค์นะครับ ข้อ A น่าจะถูก 61 ต่อมาข้อ 62 ครับ When a customer complain that นะครับ ตอนที่ลูกค้าครับ customer ก็คือลูกค้าเขา complain เขาบ่นว่านะครับ มาบ่นว่าเกี่ยวกับว่า the spoon is dirty นะครับ ช้อนมันเป็นไงครับ มันสกปรกครับ dirty นะครับ ช้อนมันสกปรก The waiter apologize นะครับ waiter ก็คือพวกพนักงานนะครับ